โอเคนะคะวันนี้นะเราก็อยู่ที่หน้าเกม Thai River Wonder นะคะเพื่อนก็เดี๋ยวเรานะจะมารีวิวเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะนะวันนี้นะคะเราทุนมาที่ สี่ร้อยสิบสี่ บาทนะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าทุน สี่ร้อย เนี่ยจะสามารถปั้นกำไรให้เราได้หรือเปล่านะคะนะโอเคมาขออนุญาตนะคะซื้อ free spin ไปเลย สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะเพื่อน จะรอดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้เรามีกลุ่มมาแจกด้วยนะทุกคนนะเป็นกลุ่มเวลา bonus time นะเพื่อนสนใจอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์กันเข้าไปได้เลยเนาะคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปได้เลยนะนะก็ในกลุ่มนะมีแจ้งเวลา bonus time ด้วยว่าเกมไหนช่วงไหนเวลาไหนแตกดีและเกมตัวไหนกำลังแตกอยู่ตอนนี้นะคะแล้วในกลุ่มก็มีแจกด้วยนะทุกคนนะเออมีแจกแบบมีกิจกรรมให้ทำกันแบบมากมายเลยนานเพื่อนอืมเขาจะประกาศผลวันที่ สิบหก นี้ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไปทำกิจกรรมก็รีบคลิกลิงก์เข้าไปทำกิจกรรมแล้วก็ร่วมเล่นกิจกรรมสนุกๆกับกลุ่มเรากันได้เลยนะคะทุกคนนะมีแต่คนใจดีทั้งนั้นจริงๆอืมมีแต่คนหัวอกคอเดียวกันทั้งนั้นนะคะคุยกันรู้เรื่องแน่นอนนะจ๊ะโอเคมาเพิ่งจะได้มาแค่สามสิบแปดบาทเอ้ยเอาดีดอกนี้วายมา โอ้โหสี่สิบห้าบาทว่าไงมาอีกจึ๊บสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทคูณแปดไปอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทดานเพื่อนโอ้โห ไอ้ซัสซื้อสามสามร้อยบาทสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทปะเออซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะทุกคนดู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  สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะตอนนี้ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน ว่าไงอีก ชึบ ยี่สิบเจ็ดบาท อืม น้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ ถ้าอยากเล่นก็ บอกพ่อบอกแม่นะจ๊ะทุกคนนะ บิ๊กวินมา เท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท โอ้โหตอนนี้มีอยู่แปดร้อยแล้วนะซื้อไปแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอะ ปกติก็ไม่ค่อยลงลงเกมนี้หรอกใช่ปะ สังเกตปะ <laughs> ก็ไม่ไม่ได้สังเกตจริงเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ มาอีกแล้วบิ๊กวิน โอ้โห หกร้อยสามสิบเก้าบาท แฮะ ก็ได้อยู่นะสามรอบสุดท้ายแล้วว่าไง ปงลังปงลัง โอ้โหทุกคนคือวันนี้คือมีแต่เกมแบบโบบะมากเลยเวลานี้นะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนานเพื่อน เหลืออีกหนึ่งรอบว่าไงหนึ่งรอบหนึ่งรอบ โอเค อ่าได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้าบาทนะทุกคนตอนนี้ก็มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาทเดี๋ยวจะขอซื้อเบ็ดต่ำสุดดูว่าจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็เลิกเล่นนานเพื่อนโอเค มา เฮ้ยเรากระพริบอ่ะทุกคน โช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  scatter มาสี่ตัวสิบสอง free spin จัดไปดิโบบะมา ซื้อแค่เจ็ดสิบห้าบาท bet หนึ่งบาทนี่จะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้ก็แค่เลิกเล่นเพราะว่าตอนนี้ได้กำไรมาเรียบร้อยแหละกำไรพันกว่าบาทนะครับนั้นๆวันนี้ดวงมาว่ะเล่นเกมอะไรนี่ก็คือได้ทุกเกมเลยนะคะทุกคน ไปตามจากในกลุ่มมานั่นแหละเห็นเขาบอกว่าค่าย พี จี ตอนนี้กำลังแจก เขาก็แคปรูปมาให้ดูด้วยนะว่าเกมไหนก็เลยมาลองเล่น เออไม่อยากเชื่อว่ามันจะแตกจริงทุกคนอาจจะแบบบางคนมันอยู่ที่ดวงด้วยแหละเอาจริงๆป่ะเออ มาได้มาอีกยี่สิบสี่บาท ยี่สิบสี่จุดแปดสิบบาทเอ้ยแปดสิบสตางค์ อ้าว อื้อหือ โอ้โห ทุกคน ทุกคนได้ยินเหมือนกันใช่ไหม เออโอ้โหมาคูณสิบสองแล้วว่ายังไง อย่าไปสนใจเสียงอะไรทั้งนั้นนะเล่นเกมกันต่อไปนะคะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะนั่งกัดที่นอนโอ้ยนั่งกัด นั่งจิกเบาะจิกอะไรอยู่ตอนนี้นะครับ ได้มา ห้าสิบ สิบสองบาทนะคะทุกคนได้มาห้าสิบสองบาทก็ เดี๋ยวจะเลิกเล่นแล้วกันเนาะรู้สึกว่ามันน่าจะไม่แจกแล้วแหละนะคะได้กำไรพันกว่าบาทแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะทุกคนนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะถ้าอยากเล่นก็คลิกลิงก์กันเข้าไปได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย